ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งตัวแตกไฟล์แล้วก็ไฟล์เกมนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันต่อไปเลยนะครับ โอเคครับผมว่าทุกคนดาวน์โหลดแอปแตกไฟล์ แซด เอ แล้วก็ไฟล์อีกสองไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดเข้าไปในแอปแตกไฟล์เลยนะครับ แซด เอ นะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้ก็ให้ทุกคนกดตามผมนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยค้นหา ไฟล์ที่มีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์นี้นะครับ ที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดนะครับผม ก็กดไปหนึ่งทีครับ จากนั้นทุกผู้ชมก็จะเจอไฟล์สองไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ เอ พี เค แล้วก็ไฟล์อันนี้นะครับ เป็น mod นะครับ สองไฟล์ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ย กดค้าง เอ้ย กดไปที่ เอ พี เค หนึ่งรอบนะครับ กดไปที่ เอ พี เค ตรงนี้หนึ่งรอบ อ่า จากนั้นเนี่ย ให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ อ่า ที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับ กดตามผมนะครับผม โอเค กดตรงนี้หนึ่งทีครับ ชึบ อ่า จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดด้านบนนะครับ ที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับ อ่า กดตรงด้านบนที่ผมวงไว้นะครับ กดไปหนึ่งที่ อ่า จากนั้นให้กด ตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับ กดตรงนี้ ชึบ มันก็จะกลับมาหน้าเดิมแบบนี้ ให้เรากด เอ่อ วางตรงนี้เลยนะครับ ที่วงกลมไว้นะครับ อ่า กดวางตรงนี้เลย จากนั้นมันก็จะแตกไฟล์มาตรงนี้นะครับ ก็รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ให้เราเลื่อนลงมาหาตรงนี้นะครับ อ่า ตรง Z O N E ตรงเยอะๆตรงนี้เนี่ย เป็นไฟล์ที่เราเพิ่งแตกมานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Shadow Fight เอ พี เค ตรงนี้ให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับ อ่า กดติดตั้ง Shadow Fight อันนี้เลยนะครับ กดติดตั้งไปเลย กดตรงนี้ แล้วจากนั้นกด Open นะครับผม Open แล้วกดติดตั้งปกตินะครับ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผม อ่า เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกดเปิดนะครับ กดคำว่าเสร็จนะครับผม อ่า เมื่อดาวน์โหลด ติดตั้ง Shadow Fight เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กลับขึ้นมานะครับ มาเข้าไฟล์ที่มีคำว่า อ่า ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดหนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็ อ่า ให้กดตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นไฟล์ mod นั่นเองนะครับ กดไปหนึ่งที จากนั้นก็ให้กดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมวงไว้นะ กดหนึ่งที อ่า แล้วจากนั้นก็กดดาวน์โหลดด้านบนนะครับ ที่ผมไว้เหมือนเดิมนะ อ่า แล้วก็กดสีเขียว Driver ตรงนี้ครับผม อ่า มาถึงหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้กดวางนะครับ กดวางตรงนี้เลยที่ผมไว้นะครับ อ่า กดวางไป แล้วก็รอให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเช่นเคยนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลย อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยค้นหาไฟล์นี้นะครับ A S S E E T S นะครับ A S S E T S นะครับ ทุกคนกดเข้าไปในไฟล์นี้ครับผม จากนั้นเนี่ยขึ้นหน้านี้ให้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาหาไฟล์ที่มีคำว่าอันนี้นะครับ P A C K S จุด X M L นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนกดค้างไปที่ตรงนี้นะครับ ไฟล์นี้เลย กดค้างที่ไฟล์นี้นะครับ กดค้าง อ่า จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจนหาตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นรูปดินสอตรงนี้นะครับ เขียนคำว่า rename นะครับ ตรง rename ให้กดไปหนึ่งทีนะครับ อ่า จากนั้นเนี่ยให้ทุกคน อ่า ดูตรงนี้นะครับ เราจะเพิ่มเลข เก้าสิบเก้า ลงไปนะครับ เพิ่ม เก้าเก้า สองตัวตรงในชื่อตรงนี้นะครับ อ่า พิมพ์ เก้าเก้า แบบนี้นะครับ แล้วกดโอเคครับผม โอเค แบบนี้แล้วเราก็กดออกนะครับ อ่า แล้วก็เช็คปิดอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ กดปิดอินเทอร์เน็ต ปิด Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ค่อยเข้า Shadow Fight นะครับ อ่า ก็กดอนุญาตไปนะครับผม อ่า ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องเหลืออีกขั้นตอนอีกหนึ่ง step นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปครึ่งทางเองนะครับ เราต้องเข้ามาเช็คก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะโปรไม่ได้นะครับ อ่า ต้องเข้ามาเช็คว่ามันให้เราดาวน์โหลดนะครับ มันจะให้เราดาวน์โหลดอีกนิดนึงนะ แบบนี้นะครับ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ย เราให้เรากดออกเลยนะครับ กดออกแล้วก็กดปิดแอปไปเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเรากดปิดแอปเสร็จนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่ เอ แซด เหมือนเดิมนะครับ เอ แซด เอ นะครับ เป็นแอปแตกไฟล์เหมือนเดิมนะ กดเข้ามาเหมือนเดิม ให้เข้ามาหน้านี้นะครับ อ่า ให้เข้ามาหน้านี้นะครับ หน้าตรงนี้นะครับ หน้าแรกเลย จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยกดเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ อ่า ไฟล์ตรงนี้นะครับ A S S E T S นะครับ กดเข้าไปหนึ่งที่ ก็เลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็มากดตรงที่เราเพิ่งเปลี่ยนชื่อไปนะครับ อ่า ตรงนี้เลย กดไปหนึ่งทีนะครับ เฮ้ย กดค้างนะครับ ตรงนี้กดค้างไว้นะครับ อ่า กดค้างแล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า rename ที่เป็นรูปดินสอตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ กดที่ rename จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดลบเลข เก้าสิบเก้า ออกไปนะครับ ลบเลข เก้าสิบเก้า ออกไปแล้วกดโอเคเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค กดลบแล้วก็ กดเข้าไปดูเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ ปิดอินเทอร์เน็ตเล่นนะครับสำหรับโปรสองนะ โปรแรกเนี่ยสามารถเปิดอินเทอร์เน็ตเล่นได้นะ แต่โปรสองเนี่ยต้องปิดอินเทอร์เน็ตเล่นนะครับผม ยังมันจะไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเข้าเกมแล้ว ปิดอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยทำตามผมทุกขั้นตอนเข้าเกมแล้วเดี๋ยวดูว่าจะติดหรือเปล่า โอเคนะครับ จิตปิดเรียบร้อยนะครับผม โอเค หน้าโปรก็จะประมาณนี้เลยนะครับ